มีพี่ๆฝากโฉนดกันมาเยอะเลยนะครับเนื่องจากทำพิธีในวันนี้นะครับบางท่านก็โอนค่าขนมค่ารถและร่วมทำบุญนะครับอีกละมากมายหลายคนเลยนะครับที่โอนมาก็ขอบคุณมากเลยนะครับอีกหลายท่านนะครับที่ไม่สะดวกโอนนะครับไม่สะดวกทำบุญเราก็ปริ้นให้ได้นะครับ
เป็นสะพานบุญช่วยกันครับ
เราปริ้นให้ไปประมาณ 6-70 คนนะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยปริ้นออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับปริ้นออกมาเป็นแบบนี้เลยนะขายที่ได้ก็อย่าลืมมาไปทำบุญนะครับกับหลวงปู่นะครับหลวงปู่จะทำพิธีแบบนี้นะ
ขอหลวงปู่นะครับ
เนี่ยก็ทันช่วงเช้าไปรอบหนึ่งนะครับช่วงสายช่วงบ่ายผมเนี่ยออกมาปริ้นประมาณ4รอบก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายนะครับจนรอบแบบเกือบเย็นนะครับก็เอามาให้นะครับเพราะว่าพี่ๆก็ทยอยมานะเครื่องน็อกไปหลายรอบเลยนะครับนี่เอามาใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับก็จะมีหลายเข่งหลายตู้เนี่ยครับมาหลายรอบมากๆนะครับมาหลายรอบมากๆเลยแล้วก็เนี่ยตอนนี้ TikTok มันปิดกั้นนะส่งข้อความกลับคืนหาพี่ๆหลายๆคนไม่ได้นะครับนี่แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับมาจากสปปนะครับคุณพอใจนะฝากมาร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับเขียนไว้ให้เป็นแบบนี้นะครับ
ค่าไฟนะของคุณพอใจนะครับ ของคุณพอใจนะครับคุณพอใจพิมพ์นะครับ
ค่าน้ำค่าไฟร่วม ในการทำบุญด้วยนะครับแล้วก็ให้ค่าขนมค่าเดินทางผมด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับนี่ครับโอนมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็ทำบุญนะและมีพี่อีกท่านหนึ่งนะครับท่านนี้ก็โอนมาบอกว่าจะโอนมา10,000มาทำบุญนะครับผมก็นึกว่าแกพูดเล่นนะครับแล้วก็บอกว่าช่วยค่าน้ำมัน500นะครับโอนมาจริงๆนะครับผมก็เลยรวบรวมนะโอนไปทำบุญนะครับในช่วงเช้า1รอบนะครับแล้วก็จัดไป1รอบนะครับรวบรวมค่าใช้จ่ายแล้วนะครับมันยังมีแก็บก็เอาไปทำบุญอีกนะครับเนาะก็ตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลยนะครับไม่รู้จะส่งข้อความกลับยังไงเห็นข้อความหรือสงสัยยังไงนะให้ทักบ้านเขียวมาทีนะครับตอนนี้
ก็ทำบุญ นะครับสาธุนะครับ
TikTok ปิดกั้นหนักมากๆเลยขอบคุณล่วงหน้านะครับพี่ๆโฉนดจะฝากรีบทักมาด่วนนะครับและใครต้องการเครื่องรางของขลังก็ทักมาได้เลยนะครับ